สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อตามหารักแท้ไปกับไพ่ยิปซีนะคะ ซึ่งเราก็ห่างหายกันไปนานเนาะในการลงคลิปนะกวางก็อาจจะมีธุระนะคะปะปังนะบ้างเล็กๆน้อยๆนะเล็กๆน้อยๆแต่ไปหลายวันมากยังไงก็ต้องขออภัยนะคะกับเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่กวางนั้นนะคะไม่ค่อยได้ลงคลิปในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงเวลานี้แหละนะกวางก็จะยิงยาวนะคะในการอัดคลิปให้กับเพื่อนๆนะเป็นการอัปเดตนะคะดวงแต่ละราศีนะคะแล้วก็รวมถึง Pick a Deck Pick a Card ด้วยนะคะขอบคุณนะคะเพื่อนๆนะคะทุกๆคนนะคะที่ติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะหรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนๆนะคะที่นะคะเข้ามาดูคลิปวิดีโอของกวางนะคะกวางจะทำเพื่อเป็นแนวทางเป็น guideline นะคะ คลิปนะคะการนับราศีนะคะกวางจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะนั่นก็คือ เอ่อการนับแบบตะวันตกนะคะแล้วก็การนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะเพื่อนๆสามารถสลับกันดูได้นะคะในหมวด Love Story นะคะนิยายความรักนะคะกวางก็จะนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะแต่ถ้าเป็นโหมดในรายเดือนกวางก็จะนับแบบตะวันตกนะคะอ่ะโอเคนะ เออคลิปนี้จะเป็นการนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะของชาวกรกฎลัคนากรกฎก็จัดว่าคุณเป็นชาวธาตุน้ำนะคะสิบใบตรงนี้ กวางได้จับไพ่ขึ้นมาให้กับเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าดวงความรักนะคะของกรกฎนะคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เป้าหมายของกรกฎ ต้องพูดแบบนี้ก่อนนะ ตัวคุณนะคะมองเป้าหมายในเรื่องของอนาคตในเรื่องของการงานเป็นหลักใหญ่อยู่แล้วนะคะซึ่งมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความรักเลยในบางคนที่โสดสนิทกวางมองเห็นว่านะคะคนที่โสดสนิทนะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎช่วงนี้นะคะตัวคุณจะค่อนข้างมีเสน่ห์มากนะคะในเรื่องของตัวของคุณเอง การเป็นตัวของตัวเองนะคะทำให้มีคนนะคะหลายๆคนเข้ามาชอบคุณจะบอกว่าช่วงนี้กรกฎคุณเป็นดาวโดดเด่นก็ได้นะคุณอาจจะเด่นนะคะในเรื่องของการงานนะคะในเรื่องของเสน่ห์ในตัวคุณนะคะนอกจากบุคลิก เอ่อภาพนะภายนอกแล้วนะคุณยังนะคะมีพรสวรรค์นะคะในตัวเองนั่นแหละค่ะตรงตรงนั้นแหละนะมันเป็นจุดสำคัญนะคะที่ทำให้มีคนสนใจในตัวคุณแล้วเท่าที่ดูนะชาวกรกฎลัคนากรกฎตัวคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์กับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะอ่า คุณมีเสน่ห์มากมายนะเป็นดาวโดดเด่นนะคะในช่วงนี้นะอาจจะประมาณว่าช่วงนี้คุณจะรู้สึกว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะมีออร่าก็ได้นะคนรอบข้างนะคะหลายๆคนสังคมเนี่ยนะไม่ว่าคุณจะกระโดดไปอยู่สังคมไหนกวางมองว่าก็จะมีคนเข้ามาสนใจคุณแบบที่คุณรู้สึกว่า เออมันเยอะเกินไปหรือเปล่าในช่วงนี้ ฉะนั้นนะคะด้วยการที่กรกฎนะไม่ว่าจะโสดนะคะหรือมีคนคุยก็ตาม มันเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่จะทำให้คุณนั้นเจอทั้งคนดีแล้วก็ไม่ดีเข้ามาในชีวิต แต่กรกฎเลือกได้ไงนะว่าคุณนั้นนะคะจะรับนะคะคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะโอเค ตัวคุณนะคะไพ่ใบกลางคุณได้เป็นไพ่ The High Priestess เข้ามา เห็นไหมตัวตนของคุณช่วงนี้เห็นไหมเออคุณได้ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะจะโดดเด่นนะคะในเรื่องของความงามนะหรือบุคลิกภายนอกนะไม่ว่าใครเห็นใครอยู่ใกล้นะคะมักจะได้รับพลังงานบวกจากคุณนะคะคุณจะเป็นคนที่มีแรงดึงดูดนะคะต่อเพศตรงข้ามมากๆแม้แต่เพศเดียวกันก็ตามนะคะ The Star เข้ามาชนเห็นปะจะเรียกว่าซุปเปอร์สตาร์นะคะเรียกว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ก็ว่าได้นะช่วงนี้นะคะแต่เนี่ยแหละค่ะนะด้วยมูลเหตุด้วยความเป็นตัวตนของคุณช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ฉะนั้นคนที่คุณจะเจอก็คือคนดีและไม่ดีนะหรือช่วงนี้นะคะกรกฎนะคุณจะ เอ่อ ช่วงที่ดีนั่นก็คือคุณอาจจะเจอในลักษณะที่คนที่เป็นรักแท้คู่แท้ของคุณก็ใช่นะคุณอาจจะเจอแล้วล่ะอาจจะมาจากคนคุยของคุณแต่ทีนี้คุณก็ต้องไปเลือกไปคัดกรองเอาเองไงว่าคนไหนที่จริงใจกับคุณเพราะอะไรเพราะกรกฎนะคะด้วยความที่คุณมีเสน่ห์นะคุณมีโอกาสนะเนี่ยที่จะเจอคนไม่ดีในรูปแบบของการที่ เข้ามาพัวพันกับคุณนะคะแล้วก็ดึงคุณนะคะไปอยู่ในโหมดของรักซ้อนรักที่มันซับซ้อนน่ะประมาณว่าเข้ามาจีบคุณเขาบอกไม่มีใครนะแต่วันหนึ่งคุณไปจับโป๊ะนะไปจับเอ่อข้อเท็จจริงในตัวของคนนั้นได้ว่าเขามีตัวจริงอยู่แล้วแบบนี้ก็ใช่นะหรือถ้ากรกฎนะคะคุณมีคู่อยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วมีคนคุยอยู่แล้วนะคะก็จะมีคนนะหลายๆคนที่เข้ามาหาคุณทั้งๆที่ฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะรู้ว่าคุณมีตัวจริงอยู่แล้วเขาก็พยายามที่จะเข้ามาทีนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับกรกฎแล้วนะว่าคุณนั้นนะคะจะยอมให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะคะเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนะคะระหว่างคุณกับคนรักหรือไม่นะคะอันนี้ก็ไม่ได้บอกว่ากรกฎทุกคนนะคะจะไปมีรักซ้อนไม่ใช่นะแต่ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าช่วงนี้นะคะ ตัวคุณนะคะจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่ว่าคุณจะมีเจ้าของแล้วนะคะหรือว่าคุณเป็นโสดสำหรับคนโสดมีคนคุยคุณต้องระวังบุคคลนะคะที่เข้ามานะคะในรูปแบบที่เขาคนนั้นมีเจ้าของแล้วแต่ว่าเข้ามาโกหกคุณมาหลอกคุณว่าเขาไม่ได้มีใครแบบนี้อันนี้ก็ต้องระวังไว้ให้ดีนะคะส่วนที่กรกฎคนที่มีแฟนอยู่แล้วมีตัวจริงอยู่แล้วแต่งงานอยู่แล้วก็มีโอกาสนะคะที่จะมีคนอื่นๆนะที่พยายามจะเข้ามาแทรกแซงคุณนะคะในความสัมพันธ์อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะจ๊ะ โอเคนะ เออมีไพ่ The Chariot เข้ามาด้วยเนาะ เออสำหรับกรกฎบางคนนะอันนี้บอกเลยบางคนก็อาจจะเจอนะคะในเมนของความรักที่ โดนนะคะใครคนใดคนหนึ่งนะคะเข้ามาแล้วก็หลอกให้คุณรักไปแล้วคุณอาจจะรักเขาไปแล้วนะคุณอาจจะได้ล่วงรู้ความจริงไปแล้วนะว่าคนคนนั้นเขามีเจ้าของแล้วแบบนี้ก็ได้นะคะกรกฎบางคนนะคะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมาเนิ่นนานอันนี้คือปัญหานะของคนที่มีปัญหาในเรื่องของรักซ้อนนะคะเข้ามานะ เออช่วงนี้นะคะกรกฎนะคุณก็เริ่มจะตัดสินใจได้แล้วล่ะนะว่าคุณควรที่จะอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนแบบนี้ต่อไปนะคะหรือว่าจะออกมาจากจุดนะคะสิ่งที่มันไม่ใช่ในชีวิตเราอะประมาณนั้นน่ะนะแล้วกรกฎนะคะบางคู่เลือกที่จะจบนะเนี่ย The Death ความสัมพันธ์อะไรก็ตามที่มันซับซ้อนนะที่คุณอยู่มาเนิ่นนานมันถึงเวลาที่คุณจะปล่อยวางนะคะตรงตรงนั้นเพื่อเริ่มต้นใหม่นะเดทเข้ามามันเป็นความรู้สึกของกรกฎอะค่ะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะจบอะไรบางอย่างนะคะณเวลานี้เลยก็ได้นะณเวลาที่เพื่อนๆนั้นนะคะมาฟังกวางอ่านไพ่เพื่อนๆอาจจะกำลังไต่ตองนะคะหรือว่าคิดนะที่จะจบกับความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ เออ มันมีการเริ่มต้นใหม่นะเท่าที่เห็นนะคะ หนึ่งไม้เท้าเข้ามานะเท่าที่ดูนะกรกฎนะคะคุณเจอปัญหากับความรักที่มันเข้าๆออกมาเนิ่นนานเนาะ เข้าๆออกในลักษณะแบบที่ เออเขาจะไปเขาจะมานะคุณจะต้องมานั่งลุ้นอยู่ตลอดเวลานะคะว่าเวลาไหนเขาจะอยู่กับเราเวลาไหนที่เขาจะออกไปคุณอาจจะเจอสถานการณ์ความรักแบบนี้ก็ได้นะคะกรกฎนะนะแต่กรกฎนะช่วงนี้กวางมองว่า ด้วยตัวตนของคุณเนาะ ที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วคุณเป็นคนที่สามารถเลือกได้อะ กวางบอกแล้วไงเสน่ห์ของคุณนะกรกฎ คุณจะดึงทั้งคนดีและไม่ดีเข้ามาเวลานี้แหละมันเป็นเวลาที่คุณมีโอกาสได้เลือกนะคะว่าคุณนั้นนะคะจะตัดใครออกไปจากชีวิตนะคะหรือว่าคุณนั้นนะคะจะนำใครเข้ามาในชีวิตเพื่อการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าก็ได้สองถ้วยเข้ามาด้วยแสดงว่าคุณมีโอกาสได้เจอรักแท้นะกรกฎนะคะแต่คุณต้องเคลียร์ความรักที่มันวุ่นวายความรักที่มันซับซ้อนความรักที่มันคาราคาซังที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ควรที่จะเอาความซับซ้อนนี้อยู่ในชีวิตของคุณนะกวางจะบอกว่า ทุกคนนะคะอยากได้รักแท้อยากได้รักเดียวใจเดียวนะคะถ้าสโลแกนคุณเป็นอย่างนี้นะคุณต้องมาพิจารณานะคะกับตัวเราในปัจจุบันนี้ว่าความรักของเราเป็นยังไงนะหรือว่าถ้าสมมุติว่าช่วงเวลานี้คุณเจอกับปัญหารักซ้อนรักสามเศร้ามานานแล้วคุณอยากจะจบนะคะอยากจะแก้ปัญหานี้นะคะกวางมองว่าคุณสามารถแก้ปัญหานี้ได้นะโอเคนะคะเอาการอ่านไพ่ของกวางไปเป็นแนวทางนะคะแล้วก็ไปเป็นไกด์ไลน์นะคะในการตัดสินใจอีกทีกวางไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆมาตัดสินใจตามหน้าไพ่นะคะเรื่องความรักมันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนนะคะโอเคนะถ้าเราอยากมีความรักนะที่มีความสุขแล้วเป็นรักที่แท้จริงของเรานะคะฉะนั้นเราจงเคลียร์ energy นะคะที่เรารู้สึกว่าเราเจ็บปวดออกไปนะและการเริ่มต้นใหม่ของคุณกำลังจะมาถึงนะคะเอาโอเคมาดูกันค่ะ เกรกฎบางคนนะคะ อาจจะมีคนแอบชอบคุณก็มีเข้ามาเนาะเพราะเจ็ดดาบเข้ามานะ อาจจะมีคนแอบชอบคุณนะ แต่ก็ต้องดูดีๆไงบอกไปแล้ว เอ่อคนที่เขาโสดสนิทที่เขาไม่มีใคร นะ ก็จะเดินเข้ามาหาคุณ ส่วนคนที่ประมาณว่ามีเจ้าของแล้วนะคะ แล้วเขาแอบชอบคุณแบบนี้ก็จะมีเข้ามาเหมือนกัน อันนี้เป็นสิ่งที่กรกฎนะคะ คุณต้องใช้เสน่ห์ของคุณนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ให้เจอสิ่งดีๆในชีวิต อะไรก็ตามที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออมันซับซ้อนนะคะ หรือว่าช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่มีเซนส์มองคนออกนะ เท่าที่ดูใครคนนั้นนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่า เออเขาไม่โสดสนิทจริงๆอ่ะเดี๋ยวเซนส์ของคุณจะบอกเองเนี่ยเพราะว่าตัวตนคุณได้ The High Priestess ไงนะเหนือการคาดหมายอ่ะเซนส์ของคุณนะจะตรงนะเวลาที่คุณนั้นรู้สึกอะไรกับฝ่ายตรงข้าม พูดง่ายๆอ่ะคือกรกฎคุณอ่านใจคนตรงข้ามออกอ่ะคุณจะรู้เลยว่าคนคนนั้นน่ะเขามีเจ้าของแล้วนะคะ หรือว่าเขานั้นเป็นคนดีไม่ดีคุณสัญชาตญาณของคุณจะรู้เองนะ ทีนี้มันอยู่ที่คุณเลือกแล้วนะคะ อ่ะโอเคนะกรกฎลัคนากรกฎโอเคเรามาดูกันค่ะว่า ราศีที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ กับความรักของคุณเนี่ย นะมีราศีอะไรบ้างคะ เอ่อกรกฎนะคะ คุณอาจจะมี passion กับคนราศีมีนอ่ะราศีมีน ราศีกุมอ่ะ ราศีธาตุไฟนะคะธาตุไฟก็จะมี เอ่อเมษสิงห์ธนูนะคะ ราศีพิจิกก็เข้ามาค่ะพิจิกเดทใบนี้เข้ามา แล้วก็มีชาวราศีกรกฎราศีเดียวกับคุณก็เข้ามานะคะ โอเคนะ แต่ที่เด่นๆนะที่ เอ่อ กรกฎกำลังดิวด้วยนะคะ น่าจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะที่เด่นๆเข้ามาสองถ้วยเอ่อราชาไม้เท้านะคะ ที่คุยด้วยแล้วรู้สึกอาจจะดีต่อใจคุณมากเป็นพิเศษ แต่จะเป็นราศีอะไรก็ได้นะคะ กวางก็จะอ่านไพ่นะคะ ในราศีเด่นๆที่ขึ้นมาในสิบใบนี้นะคะอ่ะโอเคนะ ต่อไปนะคะ เรามาเปิดกันเนาะเป็นไพ่ขยายนะคะ ให้กับชาวกรกฎลัคนากรกฎ อืมสำหรับไพ่ที่ขึ้นมานะคะเจ็ดดาบเข้ามานะคะ เอ๊ะมีเรื่องอะไรเข้ามานะคะ เจ็ดดาบนะคะ จะเป็นกรณีของความซับซ้อนหรือมีใครแอบชอบคุณอยู่นะคะ เอ่อคนที่แอบชอบคุณนะตัวเขานั้นอาจจะมีแฟนอยู่แล้วมีตัวจริงอยู่แล้วก็ได้ ซึ่งคุณเองก็อาจจะรู้นะคะ หรือว่าคนคนนั้นนะคะ เออเขาจะแอบชอบคุณหรืออาจจะมีทั้งคนโสดอะโสดสนิทนะ ที่แบบแอบชอบคุณอะแต่ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกภายในนะคะ แล้วก็คนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะมีวิธีเล่ห์เหลี่ยมอะประมาณว่าอาจจะยังไงอะบอกกับคุณว่าไม่มีใครเลยโสดสนิทเงี้ยนะ แต่กรกฎคุณจะเขาเรียกอะไรอะคุณสัญชาตญาณของคุณอะจะรู้ได้เองอะค่ะว่าเขามาจริงใจกับคุณหรือไก่กากับคุณอะ โอเคค่ะเจ็ดดาบอะมาดูกันว่าเจ็ดดาบใบนี้มาบอกอะไร มีไพ่ห้าดาบเข้ามา โอเคกรกฎตัวคุณนะคะ แล้วก็มีไพ่สามเหรียญเข้ามานะคะเท่าที่ดูนะกวางมองว่า ใครก็ตามนะที่มาในรูปแบบที่คุณรู้สึกตังหงิดหัวใจอะประมาณว่าทำตัวลับๆล่อๆอะไรประมาณนี้นะหรือว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนคุยกับคุณอยู่ก็ได้นะ คุณน่ะด้วยสัญชาตญาณของคุณคุณจะมีเซนส์เบาๆว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณแค่คนเดียว นะคะหรือว่าเขามีใครอีกคนนึงหรือเปล่านะเร็วๆนี้แหละคุณจะได้รู้ความจริงนะคะว่าเขาจริงใจกับคุณแบบใส่ซื่อบริสุทธิ์นะคะหรือแอบแฝงด้วยเล่ห์เหลี่ยมอะไรนะที่จะทำให้คุณเข้าไปซ้อนในความสัมพันธ์นั้นนะกรกฎจะเป็นคนที่รู้ตัวไวนะหรือว่าคุณนั้นอาจจะสืบก็ได้นะช่วงนี้คุณจะเป็นนักสืบนะจากสัญชาตญาณของคุณแล้วคุณจะมีความแม่นยำในตัวเองนะว่าเขาต้องใช่แน่ๆเลยประมาณว่าจะต้องมีคนอื่นแน่ๆเลยแล้วคุณไปจับได้ปุ๊บมันใช่ตามที่เซนส์คุณบอกอะนะไพ่บอกว่าให้เชื่อสัญชาตญาณของตัวเองค่ะนะสถานการณ์มันจะทำให้เรามีสัญชาตญาณในตัวเองอะไรเบาๆว่าเขานะคะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ซื่อสัตย์กับเรา โอเคนะคะ หรือถ้าเป็นคนในกรณีที่ตัวคุณเองนะคะมีเจ้าของแล้วนะคะกรกฎคุณมีแฟนแล้วมีคนคบอยู่แล้วนะคะ เออมันก็จะมีบุคคลที่สามนะพยายามที่จะเดินเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์นะความรักระหว่างคุณกับคนรักนะอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดกับคนรักเนี้ยนะฉะนั้นนะคะกรกฎนะคะคุณต้องจัดการนะคะกับคนที่จะพยายามเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ของคุณและทำให้คุณกับคนรักนั้นมีปัญหากันนะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกมานะคะ โอเคนะจ๊ะกรกฎ เออเขาบอกว่ากรกฎเนี่ย จะมีเสน่ห์กับชาวต่างชาติต่างภาษา แบบนี้ก็ใช่นะ Chariot Death เข้ามานะคะเอ่อ ก็จะพูดถึงเกี่ยวกับชาวต่างชาตินะคะหรือว่าเร็วๆนี้นะคะสำหรับคนที่มีคนคุยคนดิวอยู่แล้วแล้วเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยนะแล้วก็คุยกันมานานแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการเดินทางมาหากันนะคะอาจจะมีการนัดกันไว้อาจจะมีการเลื่อนนัดกันไปหลายๆครั้งนะแต่รอบนี้เลื่อนไม่ไหวแล้วนะก็อาจจะมีวิธีการอื่นๆที่ทำให้คุณสองคนนั้นได้เจอกันนะนะคะอ่ะโอเคนะ เออ The Chariot นะคะเข้ามา เอามาดูกันสิ The Chariot นะคะ The Chariot The Chariot จะบอกว่าเป็น เอ่อ ความรักนะที่รักษาความถูกต้องเอาไว้ก็ได้นะ The Chariot มาบอกอะไร เก้าเหรียญ ว้าว คุณมีโอกาสได้เลือกนะคะ เก้าเหรียญเข้ามานี่ แล้วก็มีไพ่ราชินีเหรียญเข้ามา โอ้สำหรับคนที่คุยกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นแฟนกันแล้วนะคะ ไม่ใช่แค่ชาวต่างชาติต่างภาษาอย่างเดียวนะ Chariot เนี่ยหมายถึงคนที่ทำงานข้าราชการ ก็ได้คนในเครื่องแบบก็ได้นะ อ่าไพ่บอกว่าอะไรคุณมีโอกาสได้เลือกในสิ่งที่คุณนะคะ รู้สึกว่าเหมาะสมกับเรามากที่สุด อะไรที่ซับซ้อนไม่ชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ จะออกไปมันเหมือนกับว่าช่วงนี้นะคะ กรกฎสำหรับใครที่มีกรณีในในเรื่องของรักซ้อนมีโอกาสนะที่คุณนั้นจะสามารถเอาชนะใจตัวเอง แล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองบางคนนะคะ อาจจะไม่ได้เลือกเรื่องเรื่องความรักหรอก ไม่ได้เลือกเรื่องของการมีคู่หรอกนะคุณอาจจะเลือกนะคะ ทำยังไงให้ตัวของคุณนั้นประสบความสำเร็จในชีวิต ประมาณว่าโสดเก๋ๆสวยๆหล่อๆมีเสน่ห์ประมาณนี้แบบนี้ก็ได้นะ เพราะว่าเก้าเหรียญเข้ามาราชินีเหรียญเข้ามาเนาะประมาณว่า ชาวกรกฎนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีอารมณ์ในการตัดสินใจ เริ่มจะรักตัวเองได้นะเอ่ออดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะโศกเศร้านะคะ ในเรื่องของความรักอกหักมามากแค่ไหนนะเนี่ยช่วงระยะเวลาเนี้ยแหละนะช่วงมิถุนาเป็นต้นไปเนี่ยนะกวางมองเห็นว่าคุณจะเริ่มนะคะมีความสุข ชินกับการที่คุณนั้นนะคะมีโอกาสมีทางเลือกอื่นๆ มากกว่าที่คุณจะต้องจมปักนะคะ แล้วก็รอคอยใครสักคนให้กลับมา คุณอาจจะไม่ได้รอใครกลับมาเลยด้วยซ้ำกรกฎ คุณทำทุกวันทำยังไงก็ได้ให้ตัวคุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าในตัวเอง แล้วก็มีความสุขในตัวเองมากที่สุด คุณจะสามารถ move on ได้ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ได้ด้วยความเด็ดขาดของคุณเองนะคะ สิ่งใดที่ไม่ถูกต้องนะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตเรามันสับสนวุ่นวายอะนะคะ มันถึงเวลาที่เราควรจะต้องตัดสินใจจัดการกับมันแล้วนะ โอเคค่ะ สองถ้วย คุณจะเจอคู่แท้รักแท้ อะไรก็ตามที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นความซับซ้อนว้าวุ่นใจไม่ชัดเจน สิ่งสิ่งนั้นไม่น่าจะใช่คู่เรานะ อันนี้ต้องพูดตรงๆนะคะ คนที่เดินเข้ามาในชีวิตเราคนคนนั้นต้องชัดเจนกับเรานะคะ ตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นในการคุยกัน คุณจะเจอรักแท้ค่ะสองถ้วยหรือคุณอาจจะเจอแล้ว อาจจะมาในนามคนธาตุไฟนะ เท่าที่เห็นนะ สองถ้วยนะคะ คุณจะเจอทั้งคนดีไม่ดีนะคะ จะเจอหลายคนเข้ามา คุณอาจจะไปอยู่ในสังคมหลายๆสังคม แต่จะมีคนคนหนึ่งที่เป็นคู่แท้ของคุณอะอ่ะสองถ้วยของคุณมาดูกันซิว่าคู่แท้ของคุณเนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะกรกฎ สองถ้วยค่ะ มีไพ่ The Wheel of Fortune เข้ามา เขากำลังจะถึงตัวคุณเร็วๆนี้ เอ๊ะ อาจจะเป็นคนที่นัดหมายกำลังเดินทางมาเร็วๆนี้หรือเปล่านะกรกฎ แล้วก็มีไพ่สองเหรียญเข้ามานะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ เขาบอกว่าเหนื่อยหน่อยนะ กว่าที่คุณกับเขาจะได้เจอกัน นะคะ แต่เวลาตรงนี้นะคะ มันเป็นอุปสรรคนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ แต่ถ้าคุณสองคนผ่านมันไปได้นะคะ คุณสองคนจะมีความภาคภูมิใจซึ่งกันและกันมากเลยนะ เขาบอกเหนื่อยหน่อยนะ ที่จะต้องปล่อยให้คุณรอนะคะ ณ จุดจุดนี้นะคะ เหนื่อยหน่อยนะ ที่เขานั้นนะคะ เอ่อ ต้องปล่อยให้คุณเจอกับความเสียใจนะคะ ต้องปล่อยให้คุณเจอกับใครก็ไม่รู้นะคะ ที่มาทำร้ายจิตใจคุณก่อนที่คุณจะเจอเขาที่เป็นรักแท้ เขากำลังบอกคุณแบบนี้นะ อืม โอเคค่ะ ทีนี้มาดูความรู้สึกของกรกฎเดทเข้ามา แสดงว่ากรกฎเนี่ย ต้องบอกเลยว่าตัวคุณนั้นนะคะ คุณอยากจะจบปัญหาทุกอย่าง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ให้กับชีวิตตัวเองเดทเนี่ยคือการจบอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อไปเจอ ชีวิตเจอคนที่ดีกว่านะ เอ่อ ถ้าคุณไม่ได้พบพานนะ ไม่ได้พบเจอกับความเจ็บปวดความร้องไห้นะคะ หรือว่าการอกหักมานะคะ คุณอาจจะไม่เจอนะคะ รักแท้คู่แท้ในวันนี้ก็ได้ หรือในอนาคตก็ได้นะ คุณอาจจะต้องไปเจอประสบการณ์ก่อน ไปเจอไปเรียนรู้นะ กับความเสียใจก่อนก่อนที่คุณนะคะ จะเจอความสุขกับรักดีๆเข้ามานะอาทีนี้มาดูเดทกันค่ะ คุณอยากจบกับอะไรแล้วก็เริ่มต้นกับอะไรนะคะ ในชีวิตในแง่ของความรักแล้วก็เรื่องอื่นๆด้วย ขอไพ่ขยายเดทให้กรกฎจ้ะ เดทมาบอกอะไรคะ มีไพ่เด็กดาบเข้ามา คุณมีภูมิต้านทานในตัวเองพอมากพอที่จะเข้มแข็งนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ในตัวเอง เอ่อ เด็กดาบเนาะ คุณกำลังถือดาบ แล้วก็มีไพ่เจ็ดถ้วย คุณต้องการเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง อะไรเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นถ่านไฟเก่าคนเก่าที่คุณอาจจะเคยรักมากนะ แล้วก็ทำให้คุณเสียใจมาก อดีตคุณอาจจะเคยอยากกลับไป อยากให้เขากลับมาง้อ อยากให้เขากลับมาคืนดี เพราะคุณคิดว่าไม่มีใครแล้วที่คุณนั้นนะคะ จะได้รักมากกว่าเขาตรงคนนี้คุณจึงรอเขาอยู่นะจุดๆนี้ แต่วันหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไปนะ คุณเจอโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆ คนใหม่ๆ ที่ดีกว่า คนที่เขาไม่เคยทำให้คุณเสียใจเลย ทัศนคติของคุณนะคะ ที่คุณคิดว่าคุณรักใครไม่ได้อีกเลย มันจะเปลี่ยนไปทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าชีวิตเรานะคะ มีอะไรที่มันดีกว่านี้ ความรักที่มันดีกว่านี้ ดีกว่าการที่เราจมปักรอคนคนหนึ่งที่ทำให้คุณนั้นเสียใจมาโดยตลอดนะคะ เจ็ดถ้วยคือการได้เลือก ในสิ่งที่คุณนั้นนะคะ รู้สึกว่าคู่ควรกับคุณน่ะ อืม คุณมีภูมิต้านทานมากพอนะคะ ที่จะไม่รั้งไม่รอนะคะ อะไรเก่าๆที่ทำให้คุณเสียใจอีกแล้วนะคะ กรกฎ และนี่คือดวงความรักของกรกฎนะคะ ในการตามหารักแท้อาทีนี้นะคะ สิ่งที่กวางจะเปิดต่อไปนั่นก็คือ เรามาเปิดสิ เรามาเปิดกันสิว่า คนคุยนะคะ หรือคนที่เป็นแฟนคุณนะ คนคุยคนคบเนี่ยแหละค่ะเอามาดูกันสิว่าเขาคิดยังไงกับคุณคะ คนคุยคนคบค่ะ ปัจจุบันนี้ เขาคิดยังไงกับคุณคะ มีไพ่ The Devil เข้ามานะคะ มีไพ่ The High Priestess เข้ามา คนคุยคนคบ กวางจะแยกเป็นสองกรณีนะ แล้วก็มีไพ่ Tower มีไพ่สิบเหรียญนะคะ ขออีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็มีไพ่ The Hermit นะคะ เออถ้าเป็นในกรณีนะ เอางี้ก่อน กรณีนะคะ คนที่คุยกับคุณนะคะ หรือว่าคบกับคุณอยู่ณปัจจุบันนี้นะ กรกฎ เขาค่อนข้างที่จะระเบิด ระเบิดเสน่ห์ในตัวคุณออกมานะ Devil the High Priestess เนี่ย กวางจะบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณมากเลยนะคะ คุณก็รู้สึกแบบนั้นนะ กรกฎนะคะว่าบางทีการที่เขาแสดงออกกับเราเนี่ย มัน มัน มันรุนแรงอะในเรื่องของความรู้สึก คุณรู้สึกว่าสิ่งที่เขากระทำกับคุณอะคุณมันยังไม่ชัดเจนในเรื่องของความรักนะ ที่คุณรู้สึกนะ ยังไม่ชัดเจนในเรื่องของความรัก คุณมองว่าปัจจุบันนี้เขาดูเหมือนแบบหลงเสน่ห์ในตัวคุณมากกว่า สิ่งที่คุณรู้สึกนะ แล้วการปฏิบัติตัวของเขานะ ก็ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นน่ะ เข้าใจไหม ประมาณนั้น มีไพ่สิบเหรียญเข้ามาด้วยนะคะ เอ่อ ในมุมมองอีกมุมหนึ่งนะ กวางมองว่าคุณอาจจะเห็นว่าเขาทำแบบนั้น แล้วคุณไม่ค่อยเชื่อใจเขาว่าเขาจะรักคุณจริงๆ คุณอาจจะคิดว่าเขาอาจจะหมายปองนะคะ ผลประโยชน์นะคะ ในเรื่องของอารมณ์อื่นๆมากกว่านะคะ ที่จะเป็นในความรักจริงๆหรือเปล่านะ แต่ไพ่สิบเหรียญ The Hermit เข้ามาปรากฏว่าเขาอยากใช้ชีวิตคู่กับคุณจริงๆอะประมาณเนี้ยสิบเหรียญ Hermit เนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันเหมือนกับว่าเขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณจริงๆ อืม นะ การกระทำเขาอาจจะแสดงออกดูเหมือนแบบรักไม่จริงอะดูเหมือนแบบหลงไหลคลั่งไคล้มากกว่ารักอะนะ เขาอาจจะมาแสดงออกนะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกเล็งเห็นว่าเขาค่อนข้างที่จะดูเหมือนทำแบบเห็นเราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเรามากเกินไปหรือเปล่านะ มันก็เลยทำให้คุณไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยนะคะ เขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ไปเป็นรักแท้กับเราจริงๆอะโอเคนะ แสดงว่าคนคนนี้เขามีอยู่สอง สองอย่างค่ะ ก็คือทั้งหลงและก็รักคุณจริงๆนะคะ ใน ในสิ่งเดียวกันน่ะ ที่มันอยู่ในตัวเขาที่เขาปฏิบัติกับคุณณเวลานี้นะ แต่คุณต้องดูดีๆไงกรกฎนะ คุณก็อยากใช้เวลานะคะ ในการนะดูศึกษาเขาไปก่อน คุณยังไม่ฟันธงอะไรกับสิ่งที่เขาทำให้คุณอยู่ตอนเนี้ย เออกรกฎบางคนนะเจอสายเปย์เท่าที่ดูเนี่ยสิบเหรียญเข้ามาเขาอาจจะ ให้คุณทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสิ่งของมีค่า หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่ที่มันก็ทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าคุณมีความสุขกาย นะแต่คุณไม่สบายใจไม่สบายใจว่าเอ๊ะมันเป็นช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่านะคะที่เขาปฏิบัติแบบนี้กับเราและถ้าสมมติเขาได้ผลประโยชน์กับเราทางด้าน ใดด้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นด้านอารมณ์หรืออะไรก็แล้วแต่คุณมองว่าเขายังจะปฏิบัติกับคุณนะคะดีแบบนี้หรือเปล่าฉะนั้นกรกฎนะคะคุณมองว่าสิ่งนี้เป็นความหลงแต่เขามองว่าสิ่งสิ่งนี้นะคะที่เขาทำต่อคุณเนี่ยมันเป็นทั้งความหลงและความรัก สองอย่างค่ะ โอเคนะเหมือนกับว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงให้คุณเชื่อใจเขานะคะอืมไม่รู้ว่าคนคนนี้เหมือนเขารู้สึกยังไงกับคุณเขาก็แสดงออกมากับคุณตรงๆเลยเพราะว่า Tower มันมาด้วยเนาะเห็นปะแสดงว่าการแสดงออกของเขามันรุนแรงมากอะกรกฎ Devil มีไพ่ The High Priestess มี Tower เข้ามาด้วยอะ สิ่งที่เขาแสดงออกกับคุณอะมันดูรุนแรงมากอะดูเหมือนหลงๆใช่ไหมแต่ทีเนี้ยสิบเหรียญกับ Hermit เข้ามาค่ะมันเหมือนเขาอยากจะใช้ชีวิตคู่กับคุณด้วยอะ โอเคนะพาให้ทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพาให้ชาวกรกฎสับสนเนาะโอเคค่ะอาทีนี้เรารู้แล้วนะอาทีนี้มาดูสิกรกฎ คุณล่ะคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ มีไพ่ The Hermit เข้ามา <laughs> โอเค Hermit Hermit มาพูดชีวิตเนาะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตนะคะชีวิต ที่เราต้องการใครสักคนมาดูแลเราและเขาก็ดูแลคุณจริงๆนะคนคนนี้แต่คุณอาจจะยังมองว่ามันเป็นความหลงหรือเปล่าแต่เป้าหมายหลักของคุณคือคุณต้องการใครสักคนมาดูแลคุณน่ะ The Hermit อะ มาดูแลอย่างเดียวไม่พอนะต้องรักคุณด้วยค่ะสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย The Lover เข้ามา คุณอยากได้ชีวิตคู่ คุณอยากได้คนที่ อยู่ด้วยกันไปจนตายอะจนแก่จนเฒ่าเนาะ The Hermit The Lover สิ่งที่หล่อเลี้ยงหัวใจคุณได้นั่นก็คือรักแท้คนที่รักคุณจริงๆนะคุณไม่ได้ต้องการอะไรค่ะคุณไม่ได้ต้องการสิ่งของมีค่านะคะคุณต้องการคนที่เข้ามาแล้วก็เติมเต็มนะคะหล่อเลี้ยงหัวใจคุณได้จริงๆอ่ะกรกฎ แล้วก็มีไพ่ราชินีไม้เท้าเข้ามานะคะ อืม คุณอะผ่านอะไรมาเยอะนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยเห็นไหมราชินีไม้เท้าอัศวินไม้เท้าเข้ามา คุณไม่อยากเจอความรักที่ฉาบฉวยคุณต้องใช้เวลากับคนคนนี้ก่อนคุณยังไม่มั่นใจอะไรทั้งนั้นนะคะในตัวของคนคนนี้ แล้วก็มีไพ่อัศวินถ้วยเข้ามานะคะ อืมแต่เขาทำให้คุณรู้สึกดีทำให้คุณ รู้สึกปลอดภัยนะเวลาที่คุณสองคนได้มีช่วงเวลาดีๆต่อกันอะ อาจจะมีการนัดเดทนัดคุยแล้วอย่างที่บอกบางคนอาจจะได้คบต่างชาติแต่ไม่ค่อยได้ดีลกันเท่าไหร่แต่เขาก็ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยทำให้คุณมีช่วงเวลาดีๆกับเขานะคะแต่คุณก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าช่วงเวลาดีๆตรงนี้นะคะมันจะมีตลอดไปหรือเปล่าแต่ไม่รู้นะตัวกรกฎนะคะคุณจะทำนะคะหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะรักษานะคะความรักและคนคนนี้นะคะเอาไว้ในความสัมพันธ์ได้อนาคตมันเป็นยังไงคุณไม่รู้แต่สโลแกนเป้าหมายของคุณคือคุณอยากมีคนที่มาดูแลคุณน่ะนะทางด้านจิตใจมากกว่าทางด้านร่างกายคุณไม่ได้ต้องการอะไรนะคะไปมากกว่าคนที่เข้ามาและรักคุณจริงๆอ่ะและนี่คือดวงความรักของกรกฎลัคนากรกฎนักท่าในการตามหารักแท้ไปกับไพ่ยิปซีอ่ะกวางจะเปิดเป็นไพ่แนะนำ ไพ่แนะนำของกรกฎนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวกวางจะขอใช้ไพ่สำรับกลมๆนี้เนาะเออในการเปิดนะคะเป็นไพ่แนะนำ ให้กับกรกฎลัคนากรกฎ เรามาดูไพ่แนะนำกันนะคะ ขอเปิดไพ่แนะนำนะคะให้กับ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎหน่อยค่ะ มีไพ่ Empress เข้ามานะคะ มีไพ่ราชาไม้เท้าเข้ามานะคะ แล้วก็มีไพ่อะไรอ่ะอัศวินเหรียญเข้ามานะคะใช่ค่ะไพ่บอกเวลา จะเป็นตัวนะคะทดสอบนะเวลาเท่านั้นค่ะจะเป็นตัวนะคะที่ทำให้คุณนั้นนะคะเลือกคนที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องเพราะอะไรคะเพราะว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ กรกฎคุณเคยรักใครแบบง่ายๆนะรักใครโดยที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปสร้างเงื่อนไขอะไรให้เขาอะนะบทที่คุณจะรักเขาคุณก็รักเขาโดยการที่คุณทุ่มเทอะ The Empress เพราะคุณอาจจะเคยเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับคนใดคนหนึ่งมาก่อนนะโดยที่คุณนั้นไม่มีข้อแม้ไม่มีกฎอะไร เพื่อความรักที่คุณนั้นได้ให้เขาไปนะคุณอาจจะผ่านตรงนี้มาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อะไรนะคะนอกจากคุณโดนหลอกก็ได้นะแต่เมื่อคุณมีประสบการณ์นะคะ ได้เรียนรู้กับความเจ็บปวดตรงนั้นมามากพอแล้วนะคะมันจะทำให้คุณนั้นนะคะกล้าที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะในเรื่องของความรักอีกครั้งแล้วคุณนั้นจะสแกนคนได้ถึงอะประมาณเข้าถึงคนน่ะนะว่าคนคนนั้นนะคะคุณควรที่จะเอามาเป็นชีวิตคู่หรือไม่ใครคนแบบไหนเป้าหมายไหนนะที่คุณนั้นนะคะจะเลือกเขาเข้ามานะคะแล้วก็ใช้ชีวิตคู่กันอย่างมีความสุขแล้วคุณจะได้เจอคนคนนั้นจากการที่คุณสแกนอยู่ปัจจุบันนี้นะฝากไว้ตรงนี้นะคะ โอเคนะคะกรกฎขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะเราเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ